Oh my god การ์ตูนในตำนานอย่าง Totally Spies กำลังจะกลับมาแล้วครับผม ว่าแต่มีใครเกิดทันเรื่องนี้หรือเปล่า สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel BB Spirit นะครับผม ในคลิปนี้เนี่ย อยากจะพาหลายคนเนี่ยย้อนความหลังกับการ์ตูนเรื่อง Totally Spies นะครับ ที่เป็นการ์ตูนในตำนานที่คนในรุ่นผมผู้ใหญ่ทุกวันนี้หรืออาจจะเด็กทุกวันนี้บางคนอาจจะรู้จักเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นการ์ตูนในวัยเด็กของผม แล้วก็เป็นการ์ตูนในตำนานจริงๆ คือมันมีข่าวว่า Totally Spies เนี่ยจะ comeback แล้วหลังจากที่ไม่ได้สร้างต่อมาหลายปี ซึ่งผมดีใจมาก ซึ่งขอบอกส่วนตัวก่อนว่าการ์ตูน Totally Spies เนี่ยในวัยประถมเนี่ยผมชอบมากๆเลย ผมยังจำได้แล้วว่ามันจะเล่นในช่องเคเบิลไม่ช่อง Disney Channel ก็ช่อง True Vision ตอนเที่ยงเนี่ยมันจะได้ช่วงเที่ยง ผมเนี่ยต้องรีบกินข้าวกับเพื่อน เพื่อมานั่งดู Totally Spies ที่ห้องเรียน แล้วก็มาคอยแย่งกับเพื่อนว่าใครจะเป็นตัวไหนใน3ตัว เพื่อนก็จะแบบว่าเฮ้ยมึงกูจะเป็นตัวนี้กูจะเป็นตัวนี้กูจะเป็นตัวนี้ แต่ผมเนี่ยบอกเพื่อนไว้ก่อนแล้วว่าเฮ้ยมึงกูจะเป็นตัวสีเขียวนะมึงห้ามเป็นนะ แล้วเวลาที่เพื่อนคนไหนมันจะแย่งเป็นสีเขียวเนี่ยผมก็จะไปหยุมหัวเพื่อน เพื่อผมจะเป็นสีเขียวคนเดียว อันนี้บอกแบบเผื่อคนมีคำถามนะ
ฮะ
ครับว่าชอบยังไง
What?
ก็ไม่มีใครถามหรอกแค่อยากบอกเฉยๆ
Oh. <laughs> Okay.
ในโอกาสที่ Totally Spies จะ comeback แล้ว ในคลิปนี้ตั้งใจที่จะมาทำให้ทุกคนเนี่ยย้อนรำลึกไปด้วยกัน รวมถึงคุณผู้ชมวัยเด็กที่อาจจะเกิดไม่ทันในช่วงยุคนั้น หรือบางคนอาจจะรู้จักอยู่แล้ว จากการดูรีรันหรือดูตามโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ผมก็เลยตั้งใจทำคลิปนี้เพื่อนำเสนอข้อมูลของ Totally Spies ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ ตั้งแต่การเริ่มสร้างจนมาถึงความเป็นตำนานในทุกวันนี้
Watch out!
Totally Spies นี่นะครับเป็น action comedy ซีรีส์แอนิเมชัน <laughs> สลับคำหนึ่งวะที่สร้างโดยบริษัทสัญชาติฝรั่งเศสนะครับที่ชื่อว่า Marathon Media ซึ่งใน 2 ซีซั่นแรกเนี่ย บริษัทนี้ได้ไปร่วมสร้างกับช่อง broadcast TF1 นะครับของฝรั่งเศส และพอซีซั่นที่ 3 ถึงซีซั่น5นะครับก็ได้ไปร่วมสร้างกับบริษัทที่ชื่อว่าแป๊บหนึ่ง Image Entertainment Corporation นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทของแคนาดา อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ เผื่อหลายคนคิดว่ามันเป็นการ์ตูนของค่ายอเมริกาสักค่ายซึ่งไม่ใช่นะครับ เป็นการ์ตูนของโซนยุโรปนะครับ ของฝรั่งเศสหลักๆ ที่ไปร่วมสร้างกับหลายๆประเทศนะครับ ซึ่งเป็นโปรเจกต์นะครับที่สร้างโดยโปรดิวเซอร์ที่ชื่อว่าแป๊บหนึ่ง วินเซนต์ ชาวอน ดิเมเซ่นะครับ แล้วก็เดวิด มิเชลนะครับ ออกฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2001 นะครับ ถ้านับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด 6 ซีซั่นนะครับ 156 ตอน ซึ่งคอนเซปต์คร่าวๆของซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ก็จะโฟกัสที่เรื่องราวของ 3 สาววัยรุ่นที่เป็นสายลับให้กับองค์กรที่ชื่อว่า WOOP นะครับ ที่มีชื่อเต็มว่า The World Organization of Human Protection นะครับ ซึ่งนั่นก็คือชื่อย่อขององค์กรนี้นะครับ
WOOP stands for World Organization of Human Protection, a top secret institute aimed at fighting global crime.
แล้วซีรีส์เรื่องนี้มันเริ่มสร้างมาได้ยังไง ไอเดียคอนเซปต์แรกๆของมัน มันมีจุดประสงค์เพื่ออะไร อะไรเป็นตัวที่ทำให้มันถูกสร้างขึ้นมา เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนะครับว่า ตั้งแต่การเริ่มสร้าง Totally Spies เนี่ยมันมีเส้นทางการสร้างยังไง ย้อนกลับไปในยุคทองของ Britney Spears Spice Girl เป็นยุคทองที่นักร้องสาวหรือ Girl Group เนี่ยดังมากๆเลยใช่ไหม แถมเป็นยุคที่2นักร้องที่ผมพูดไปเนี่ยก็ดังจริงๆใช่ไหมล่ะครับ มันก็เลยได้สร้างฐานลูกค้าฐานแฟนคลับเนี่ยที่มีพฤติกรรมบางอย่างที่ได้รับอิทธิพลมาจากกระแส pop culture ตรงนี้ของ girl group ของนักร้องสาวเนี่ย ผู้โปรดิวเซอร์ที่ผมพูดไปชื่อวินเซนต์อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ไมเคิลมิเชลเนี่ยก็เห็นประโยชน์จากพฤติกรรมของลูกค้าที่ได้รับอิทธิพลจาก pop culture ในสมัยนั้น เขาก็เลยต้องการที่จะหยิบตรงเนี้ยมาสร้างเป็นรายได้ให้พวกเขา เขาก็เลยเกิดไอเดียหนึ่งขึ้นมา แล้วไอเดียของพวกเขาเนี่ยก็ถูกนำไปสร้างต่อไปสานต่อโดยบริษัท Marathon Media นะครับ และบริษัท Marathon Media เนี่ยก็คิดว่าเขาต้องสร้างแบรนด์ Girl Group ขึ้นมาเพื่อให้สอดคล้องกับ Pop Culture ในสมัยนั้น แล้วเขาก็ได้ทำการเหมือนกับว่าสรรหา Girl Group ผ่านทอล์กโชว์ที่ชื่อว่า Arabella นะครับ ที่เขาต้องการสรรหานักร้องสาว 3 คนเนี่ยมาทำเป็น Girl Group โดยผ่านการคัดเลือกจากวิดีโอสั้น 20 วิดีโอ ผ่านรายการทอล์กโชว์นี้ แล้วพอเขาได้ผู้ที่คัดเลือกมาแล้ว ทางบริษัทเนี่ยก็แบบว่า plan ที่จะทำเป็น Girl Group ที่ชื่อว่า Totally Spies ที่ต้องการที่จะให้ออกมาแนวแบบ Bad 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 Girl Punk Rock สาย dark อะไรแบบเนี้ยที่เป็นคนจริงๆนะครับ ไม่ใช่เป็นแอนิเมชันนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าโชคดีหรือว่าโชคร้ายของ Girl Group นี้ ที่สุดท้ายอุตส่าห์จะได้เป็นดาวและก็ต้องถูกพับโปรเจกต์ตรงนี้ไปนะครับ เพราะว่า Media Marathon ไม่สานต่อตรงนี้ กลับกันมาราธอนมีเดียเนี่ย ก็กลับไปสร้างแอนิเมชันที่ชื่อว่า Totally Spies เหมือนกัน คือแบบสงสารแบบสามสาวที่อุตส่าห์จะได้เป็นเกิร์ลกรุ๊ปออกซิงเกิลเป็นนักร้องแล้วอ่ะอีมาราธอนตัวดี สาเหตุที่ได้เปลี่ยนมาเป็นแอนิเมชันแทนนะครับ เพราะว่าในช่วงนั้นมันไม่ค่อยมีการ์ตูนแอคชั่น comedy หรือแอคชั่นสายลับที่เป็นแนวผู้หญิงเลย มันจะมีแต่การ์ตูนแนวผู้ชายแอคชั่นผู้ชายอย่าง Avenger หรือ James Bond หรืออะไรในช่วงนั้นนะครับ แล้วทางโปรดิวเซอร์2คนนายวินเซนต์อะไรสักอย่างกับนายเดวิดมิเชลเนี่ย ก็คิดว่า เฮ้ยทำไมเราไม่เอาช่องว่างตรงนี้ มาหยิบสร้างเป็นแอนิเมชันล่ะ ที่จะโฟกัสไปที่กลุ่มคนดูที่เป็นผู้หญิงก่อน เขาก็เลยได้สร้าง Totally Spies ขึ้นมา ที่ผสมผสานรูปแบบของเจมส์บอนด์ที่เป็นสายลับที่คุณผู้ชมก็น่าจะรู้จักกันอยู่ใช่ไหมครับ รวมถึงผสานกับ pop culture อย่าง Britney Spears Spice Girl ช่วงนั้นด้วยนะครับ มันก็จะมีกลิ่นอายของเป็น pop culture ยุค 2000 ด้วยใช่ไหมล่ะครับ ใครที่เคยดู และรวมถึงพวกบรรยากาศของหนังการแต่งตัว personality ของ character เนี่ย ก็ได้แรงบันดาลใจหลักๆ มาจากเรื่อง Clueless เลยนะครับ แต่ทว่าพอเปิดตัวครั้งแรกเนี่ย feedback ก็ไม่ได้ดีมาก ไม่ได้ปังปุริเย่หรือไม่แย่ขนาดนั้น คือ feedback ก็เป็นกลางๆนะครับ เป็นการ์ตูนกลางๆ คนสนใจกลางๆ แต่ไม่รู้ว่าโชคดีหรือเปล่าเนี่ย พอดีว่าในช่วงนั้นเนี่ย หนังเรื่อง Charlie Angel ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสายลับสาวเนี่ย ก็ออกมาพอดี แล้วมันก็ดังมากในช่วงยุคนั้นทำให้คนที่ชื่นชอบสายลับผู้หญิงมีมากขึ้น มี fanbase ฐานแฟนคลับที่เริ่มมาสนใจเป็นกระแสในเรื่องของสายลับสาวมากขึ้น ดังนั้น Totally Spies ก็เลยเหมือนกับได้ผลประโยชน์แบบงงๆ เป็นตัวเร่งกระแสของ Totally Spies ขึ้นมาโดยปริยายแบบปังปริเย่แบบงงๆไปเลยทำให้เรื่องนี้ถูกใจคนที่ชอบสายลับผู้หญิง แล้วก็มีฐานแฟนคลับมากขึ้นแบบงงๆ
ของจริงมันไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ไม่ต้องอะไรเยอะอะ
แล้วถ้าหากว่าคุณผู้ชมสังเกตใช่ไหมครับว่าสไตล์แอนิเมชันเนี่ย มันจะเป็นการผสมระหว่างกับสไตล์อนิเมะของญี่ปุ่น กับมีความเป็นอเมริกันบ้าง ทั้งๆที่เป็นการ์ตูนที่สร้างโดยฝรั่งเศสสัญชาติยุโรปชาวยุโรปด้วยซ้ำอ่ะก็คือผู้ที่ออกแบบอำนวยการการออกแบบอะไรเงี้ยเขาก็ออกมาบอกว่าเขาได้แรงบันดาลใจที่จะผสมผสานแอคชั่นความเป็นอารมณ์ขันแบบสไตล์ของอเมริกันอ่ะภาพหน้าจอดับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าพูดเรื่องอะไร แล้วก็ได้แรงบันดาลใจพวกงานภาพ พวก aesthetic พวกสิ่งแวดล้อมหรือ character ต่างๆ ได้มาจากญี่ปุ่น ก็จะเห็นว่าพวกตัวละครเนี่ยเขาก็จะมีตาที่ใหญ่ มีการแสดงออกทางอารมณ์ทางดวงตาเหมือนอนิเมะจริงๆ ซึ่งมันก็เป็นการผสมผสานของสองอย่างกันเลยใช่ไหมครับ แม้จะเป็นการ์ตูนที่ไม่ได้สร้างโดยอเมริกัน เพราะว่าสร้างโดยฝรั่งเศสแบบโซนยุโรปใช่ไหม ดังนั้นคอนเซปต์ของเรื่องราวเนี่ย มันก็เลยเป็นไปตามมายาคติของชาวยุโรปที่มีต่อคนอเมริกา แบบเป็นภาพ stereotype ของชาวอเมริกันที่ในสายตาของชาวยุโรปนะครับ ดังนั้นพอคนอเมริกันได้ดูเรื่องนี้ ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันปลอมดีอ่ะ มันแปลกใหม่นะ มันปลอมดี เพราะว่ามันไม่ใช่แบบเรื่องจริงของพวกฉัน แต่มันดูมีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มีความเป็น original มากๆ มันก็เลยค่อนข้างถูกจริตชาวอเมริกา แล้วก็กลายเป็นที่นิยมในโซนในประเทศอเมริกาด้วย ทั้งที่ เป็นการ์ตูนของชาวยุโรปที่สร้างขึ้นมา
Wonder what all the excitement's about. Beats me. Hello, clueless people! Our yearbooks came out today. Hey, that's right! Now, let's see.
แถม location ของเรื่องนี้ก็ takes place set ในอเมริกาด้วยในแคลิฟอร์เนียก็อาจจะเป็นตัวเสริมที่ทำให้คนอเมริกาถูกใจก็ได้ และการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ ก็ดำเนินมาถึง 6 ซีซั่นด้วยกัน โอ้โห เยอะมากๆเลย ตั้งแต่ปี 2001 จนถึงปี 2014 โอ้โห บอกเลยว่านี่ ถ้าไม่เรียกว่าตำนานจะเรียกว่าอะไร 14 ปีกับ Totally Spies ที่เป็นกระแสอยู่อย่างยาวนาน พร้อมกับ The Movie 1 ตอนที่เป็น Pre-sequel ของเรื่องนี้ และหลังจากหายไปหลายปีตั้งแต่ปี 2014 8 ปีที่หายไป ล่าสุดทางทีมงานที่เคยทำงานร่วมกับ Totally Spies มาก่อน ก็ได้ออกมา confirm ผ่าน Twitter ของเขาว่า Totally Spies ซีซั่นใหม่กำลังอยู่ในขั้นตอนการผลิต ซึ่งหมายความว่า มันจะเป็นซีซั่นที่ 7 ของ Totally Spies ซึ่งไม่ใช่การ reboot ไม่ใช่การอะไรใหม่ แต่เป็นการสานต่อเรื่องราวจากซีซั่นที่ 6 นะครับ ซึ่งก็เราต้องรอดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ โดยในซีซั่น 7 นี้นะครับ จะใช้ชื่อซีซั่นว่า Totally Spies Wolf World นะครับ ก็มารอดูกันนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงกับการกลับมาครั้งนี้ในรอบ 8 ปี โดยวางแผนกำหนดฉายนะครับในปี 2023 หรือก็ปีหน้านี้แล้ว เราก็จะได้ดู Totally Spies ตอนใหม่แล้ว ด้วยภาพแอนิเมชันที่มีการ redesign ใหม่ด้วยอ่ะก็เราดูกันว่าจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าซีรีส์เรื่องนี้มันมีเรื่องราวโครงเรื่องยังไง แล้วก็มีตัวละครหลักเป็นใครบ้างนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะโฟกัสไปที่เรื่องราวการผจญภัยของหญิงสาว 3 คน เอ้ยวัยรุ่นสาว 3 คนที่ชื่อว่า โคลอีเอ้ย โคลเวอร์ อเล็กซ์ แล้วก็แซมนะครับ ที่เป็นวัยรุ่นสาวที่อาศัยอยู่ที่เบเวอร์ลี่ฮิลล์รัฐแคลิฟอร์เนีย อเมริกานะครับ พวกเธอเนี่ยทำงานอยู่ในองค์กรสายลับที่ชื่อว่า WOOHP นะครับ โดยมีผู้บังคับบัญชาการที่ชื่อว่าเจอรี่นะครับ พวกเธอทั้ง 3 คนเนี่ยจะได้รับคำสั่งให้ได้ไปปราบอาชญากรรมทั่วโลกเลยนะ ทั่วโลกนะไม่ใช่แค่บางประเทศ แล้วก็จะใส่ชุดสายลับจัมป์สูทแต่ละสีกัน แล้วก็จะได้รับอุปกรณ์สายลับสุดไฮเทคที่โอ้โหครีเอทีฟมากๆเลย เพื่อไปปราบเหล่าตัวร้ายที่บางตัวเนี่ยมีแรงจูงใจที่ลึกซึ้ง บางตัวนี่มีแรงจูงใจในการทำอาชญากรรมปัญญาอ่อนมาก และแม้ว่าโครงเรื่องหลักๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเป็นสายลับ การผจญภัยในฐานะสายลับ แต่ว่ามันก็ยังจะมีโครงเรื่องย่อยอยู่ด้วยนะครับ ที่จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับชีวิตในโรงเรียนของสาวๆทั้ง 3 คน ในฐานะ High School Girl ที่เกี่ยวกับเรื่องของที่มีการปิ๊งหนุ่มคนนู้นหนุ่มคนนี้ เรียนในโรงเรียนวิชานู้นวิชานี้มีตัวอริในโรงเรียน blah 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 การแย่งเป็นการแย่งชิงดีชิงเด่นกันในฐานะ High School Girl อะไรเงี้ย ก็จะเป็นโครงเรื่องย่อยที่ดำเนินไปพร้อมๆกับโครงเรื่องหลักของซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ เป็นการ์ตูนที่มีกลิ่นอายยุค 2000 มากๆเลย โดยที่จะมีตัวละครหลักนะครับก็คือแซมนะครับ เป็นหญิงสาวเนิร์ดๆที่เป็นคนฉลาดเรียนเก่ง แต่ก็เป็นคนที่มีเหตุมีผลมีความสงบนะครับ สามารถแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เป็นคนที่มีเหตุมีผลที่สุดแล้วในบรรดาทั้ง 3 สาวนะครับ แล้วก็มีโคลเวอร์นะครับ เป็นสาวแซ่บสาวที่ค่อนข้างเป็นแบบ hot girl สาวมั่นเลยแหละ ในกลุ่มเลย ก็จะสนใจในเรื่องของเสื้อผ้าการแต่งตัวความสวยความงามนะครับ แล้วก็เรื่องผู้ชาย เธอจะชอบเรื่องผู้ชายมากๆเลย เธอจะเป็นคนที่หุนหันพลันแล่นนิดหน่อย ทำอะไรไม่ค่อยระวังจนอาจจะก่อปัญหาให้กับการทำภารกิจบางครั้งนะครับ แล้วก็อเล็กซ์นะครับ เป็นเหมือนหัวใจของกลุ่มเลย เธอเป็นคนที่ค่อนข้างเจียมเนื้อเจียมตัว ค่อนข้าง เป็นคนสานสัมพันธ์ของกลุ่มเวลาที่เกิดการทะเลาะกัน อเล็กซ์ก็จะเป็นคนที่สานมิตรภาพของพวกกลุ่มพวกเธอ เพราะว่าเธอเป็นคนที่จริงจังกับเรื่องมิตรภาพมากๆเลยในกลุ่มทั้ง 3 คนนี้นะครับ แล้วก็ตัวละครหลักสุดท้ายนะครับก็คือเจอรี่ ก็จะเป็นผู้บังคับบัญชาขององค์กรวูฟนะครับ ที่จะคอยมอบภารกิจให้สาวๆเนี่ยไปทำนู่นทำนี่นะครับ แล้วก็สิ่งที่ชอบมีเจอรี่ก็คือเวลาเขาเรียกตัวสาวๆไปทำภารกิจเนี่ย เขาจะใช้วิธีที่ค่อนข้างรุนแรงแบบค่อนข้างน่าไปหยุมหัวเขามากเลย เพราะว่าบางทีเขาก็จะดูดสาวๆผ่านตู้ล็อกเก็ตผ่านถังขยะผ่าน พื้นอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นการดูดสาวๆที่รุนแรงมากๆเลย แต่ก็คือเสน่ห์ของเรื่องนี้
Wait!
Stop procrastinating.
และที่บอกว่าเป็นตำนานไม่ได้พูดเล่นๆนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้หลังจากฉายไปได้ 4 ซีซั่นเนี่ย ได้รับ feedback กระแสบวกเยอะมากๆเลย จนสามารถเอาไปฉายได้มากถึง 30 ประเทศทั่วโลกเลยนะ แล้วก็ได้รับความสนใจอย่างมากในเด็กวัย 6-11 ปี และไม่ใช่แค่ผู้หญิง ยังมีผู้ชายด้วยที่สนใจซีรีส์เรื่องนี้ ซึ่งความสามารถในการดึงดูดคนดูคละเพศแบบนี้เป็นว่าเป็นความสามารถเดียวกับที่โปเกมอนสามารถทำได้ในการดึงดูดคนดูคละเพศได้นะครับ และสิ่งที่ทำให้ผู้กำกับที่ชื่อวินเซนต์อะไรสักอย่างเนี่ย เซอร์ไพรส์มากกับ feedback ของเรื่องนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์ของผู้หญิงที่ชอบเรื่องนี้คือ 50% แล้วก็ผู้ชายคือ 50% ซึ่งสร้างความแปลกใจให้กับในอะไรสักอย่างนี้มากๆเลย เพราะว่าเขาตั้งใจจะโฟกัสดึงแค่ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงมาคนดูที่เป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ แต่ เขากลับได้คนดูที่เป็นผู้ชายตามเข้ามาด้วยในเปอร์เซ็นต์ที่เกินคาดมากๆ มันก็เลยการันตีถึงความเป็นที่นิยมความเป็นตำนานของซีรีส์ Totally Spies ด้วย ถ้าไม่ใช่ตำนานจะให้เรียกว่าอะไร แถมเรื่องนี้เนี่ยยังมีการไปเป็น crossover กับเรื่องอื่นๆด้วย เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยได้ทำ spin off เรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า The Amazing Spy นะครับ ที่ก็เป็นแบบ เกิดขึ้นในจักรวาลเดียวกันแหละ เพราะว่าก็จะมีตัวละครเจอรี่ ไปเป็นผู้อำนวยการของสายลับกลุ่มใหม่นะครับ แล้วก็จะมีแบบสามสาวเนี่ยเข้ามา crossover ได้ด้วยในบางตอนสั้นๆตอนเดียวแหละ แล้วก็เรื่องของ Martin Mystery นะครับ มา crossover กับการ์ตูนเรื่อง Totally Spies ในซีซั่นที่ 5 นะครับผม และสิ่งที่ผมบอกว่าชื่นชมซีรีส์เรื่องนี้มากๆ แล้วก็เป็นเสน่ห์ของซีรีส์เรื่องนี้มากๆก็คือ แฟชั่น costume ของเรื่องนี้ อยากจะบอกว่าใน 156 ตอนเนี่ย ทุกตอนไม่ใช้ costume ซ้ำกันเลย คือไม่รวมแบบจัมสูทชุดสายลับของเธอนะ เพราะว่าแบบมันก็เป็นชุดทำงานเนาะ มันก็ต้องเป็น costume uniform ประจำใช่ไหม แต่ชุดที่ปรากฏในฉากเริ่มต้นคือฉากที่เธอใส่ พวกเธอใส่ปัจจุบันน่ะใส่ทั่วไปในแต่ละวัน ไม่มีชุดไหนซ้ำกันเลยในทุกๆตอน ทุกๆตอนจะเปลี่ยนชุดใหม่เกือบหมดเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมงานเนี่ยให้ความใส่ใจอย่างมากๆเลยกับการนำเสนอแฟชั่นผ่านซีรีส์เรื่องนี้อย่างไม่ซ้ำกัน คือในการ์ตูนที่เป็นโฟกัสคนดูผู้หญิงเนี่ยหลายเรื่อง จะมีสีประจำของแต่ละตัวละครใช่ไหมครับ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย ตัวละครไม่มีสีประจำ อันนี้คืออย่านับรวมจัมสูทนะ มันคนละอันกัน อันนี้มันเป็นชุดประจำอยู่แล้ว มันเป็นชุดยูนิฟอร์มเนาะ ชุดประจำที่พวกเธอใส่ทั่ววันปกติเนี่ย ไม่ได้มีสีที่บ่งบอกตัวละครด้วยซ้ำ ซึ่งนั่นมันเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวละครเนี่ยสามารถ express ตัวเองผ่านแฟชั่นได้อย่างหลากหลาย ไม่ต้องโฟกัสมาจำเจกับที่สี แถมแฟชั่นเรื่องนี้ น่าสนใจตรงที่ ไม่ได้ represent character อย่างจำกัดอย่างไม่ได้ represent character อย่างมีกรอบด้วยนะ คืออย่างเช่นแซมเนี่ยก็จะเป็นเด็กเนิร์ดเป็นเด็กเรียน แต่ costume ที่เธอใส่เนี่ยกลับไม่ได้นำเสนอความเป็นเด็กเนิร์ดเด็กเรียน หรือความเป็นเด็กที่ต้องมีภาพมายาคติว่าต้องเรียบร้อยด้วยซ้ำอ่ะ คือเธอก็ใส่ชุดแบบ short skirt สายเดี่ยวบ้าง หรือบางทีก็ใส่ชุดแมนๆ tomboy บ้าง ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้มันดีตรงที่ว่า เฮ้ย you เป็นเด็กเรียนใช่ไหม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเด็กเนิร์ดอย่าง you เนี่ย จะต้องมีรสนิยมที่แย่ในเรื่องแฟชั่นด้วยซ้ำ you สามารถแซบแต่ you ก็เรียนเก่งได้ เป็น smart girl ได้ หรืออย่างเช่นอเล็กซ์ที่ character เธอก็จะเป็นเหมือน tomboy แมนๆห้าวๆแต่ เธอก็ยังแต่งตัวเป็นผู้หญิงแบบแซ่บๆสาวๆใส่กระโปรงสั้นใส่สายเดี่ยว หรือสาวหวาน look หวานๆก็มีให้เห็นทั่วทั้งซีรีส์แม้จะมีแบบ character บางอย่างที่แน่นอน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าในเรื่องของแฟชั่น จะต้องจำเจตามนิสัยที่ถูก fix ไว้ด้วยซ้ำซึ่งผมชอบมากในการนำเสนอแฟชั่นของ Totally Spies แถมถ้าใครที่ค่อนข้าง รู้เรื่องแฟชั่นก็จะสังเกตได้ว่าหลักๆแล้วแฟชั่นของเรื่องนี้จะเป็น แฟชั่นยุค 2000 ใช่ไหมครับ ที่จะเน้นเป็นกระโปรงสั้นแจ็คเก็ตยีนสายเดี่ยวที่มักจะปรากฏในพวกเทรนด์แฟชั่นยุค 2000 แต่มันก็มีหลายตอนที่ ไม่ใช่แฟชั่นยุค 2000 ในชุดที่พวกเธอใส่ในปกติ มันยังแฝงไปด้วยแฟชั่น ยุค 70 90 60 ด้วย พังแฟชั่นฮิปปี้ ช่วง mod era พวกเนี้ยคือถ้าใครที่ พอจะตามพวกแฟชั่นวินเทจเนี่ยก็อาจจะสังเกตได้นะครับถ้าหากว่าดูซีรีส์เรื่องนี้ นั่นก็คือทั้งหมดที่ผมเตรียมมานะครับที่มาเล่าเรื่องของ Totally Spies ในโอกาสที่เรื่องนี้จะกลับมาแล้วในปีหน้า และอย่างที่คุณผู้ชมไม่ได้ถามแต่ผมอยากจะบอกเองการที่จะไปตามดูซีรีส์เรื่องนี้ได้ยังไงใช่ไหม คือผมไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้หรือมันเคยเอามา rerun ฉายในประเทศไทยช่องไหนบ้างที่เป็นพากย์ไทยนะครับแต่ผมมันเคยเห็นใน Netflix เนี่ยมันเคยเอามาฉายแล้วก็หายไปหรือทุกวันนี้ มันก็ยังมีลิงก์ที่สามารถเข้าไปในช่องที่เป็นของ Totally Spies ได้จริงๆ Netflix แม้แต่ว่าออกแบบโลโก้ภาษาไทยของ Totally Spies ด้วยซ้ำอ่ะ มันก็หมายความว่ามันเคยอยู่ หรือรอให้มีการอนุมัติให้เอากลับมาฉายหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเอาออกไปแล้วอะทำไมลิงก์มันยังอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ ก็ในอนาคตอาจจะมีการนำกลับมาฉายของเรื่องนี้ใน Netflix ก็ได้ แต่ผมอ่ะไม่ได้ดูใน Netflix ในปัจจุบันเนี่ย YouTube Channel ที่เป็น Official ของ Totally Spies ได้เอาเรื่องนี้มาลงครบทุกตอนตั้ง 6 ซีซั่นแล้วนะครับผม ก็ถ้าใครนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษฟังเข้าใจก็ไปดูได้นะครับ สนุกมากผมดูเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหรำลึกความหลังบางตอนจำได้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเคยดูเคยหยุมหัวเพื่อนในตอนนั้น แล้วก็มารอดูกันว่า การกลับมาในปีหน้าของ Totally Spies ซีซั่นที่ 7 เนี่ย กับการ redesign การ์ตูนใหม่เนี่ย มันจะเป็นเรื่องราวยังไง มันจะมียังไง มันจะปรับเปลี่ยนใหม่หรือเปล่า หรือมันยังไง หรือพล็อตเรื่องมันจะยังไง ตัวร้ายต่างๆ เนี่ยจะมีการกลับมา หรือตัวแมนดี้เนี่ยจะยังอยู่ในซีซั่นที่ 7 ไหมนะครับ ผมก็ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็ดีใจมากที่ได้มานำเสนอการ์ตูนที่ไม่รู้ว่าทำไปแล้วจะมีคนรู้จักหรือเปล่าด้วย <laughs> ผมไม่รู้อาจจะเป็นไม่กี่คน เพราะว่ามันไม่ได้ mass ในประเทศไทยขนาดนั้นใช่ไหมครับ โดยเฉพาะกับกลุ่มคนดูรุ่นใหม่ คนอาจจะเป็นที่รู้จักบางกลุ่มสำหรับคนที่แบบ อยู่ในเด็กวัยยุค 2000 แบบผมอ่ะ ผู้ใหญ่อาจจะรู้จักกัน ก็ถือว่าเป็นการย้อนวัยเด็กไปด้วยกันนะครับสำหรับคนที่เป็นพี่ๆหรือเพื่อนๆเดียวกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปอะไร